รับซื้อรถให้ราคาสูงที่สุดนะครับ รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ รถเข้าใหม่แทบทุกวันนะครับผม ให้ราคาสูงจริงนะฮะ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะยิ่งสวยเรายิ่งให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้น และมีทีมงานไปรับรถถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่3จังหวัดชายแดนใต้หรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราไปรับซื้อถึงหน้าบ้านโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยนะครับผมไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add ไลน์ @w635 หรือสแกน QR code มาได้เลย @w635 นะครับผม โอเคครับผม ไปชมรถที่น่าสนใจกันดีกว่านะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับ 150cc นะฮะ เรามีเข้ามา 2 คันกันเลยทีเดียวนะครับ ต่างเชื้อต่างชาติกันนิดหน่อยนะครับผมกับ Nmax นี่นะฮะ ตัวนี้เป็น Yamaha Nmax Y Connect นะครับคุณผู้ชม ได้แก้ปัญหาไปแล้ว ถอดกล่อง Y Connect ออกไปเรียบร้อย เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเรื่องแบตหมดแน่นอนนะครับคุณผู้ชม คันนี้แต่งมาด้วยแล้วของแต่งเนี่ยของดีทั้งนั้นเลยนะครับ นี่อย่างก้านเบรกนะครับสองข้างของ RCB นะฮะ ชิวหน้าใสทรงสวย ข้างล่างเป็นลาย Kevlar นะครับผมเป็นสติกเกอร์ลาย Kevlar นะอ่ะแล้วก็ยางนะครับผมเห็นว่ามันแห้งเรียบร้อยแล้วผมเปลี่ยนให้ใหม่หน้าหลังเรียบร้อยเลยนะครับยางใหม่หน้าหลังจะเต็มนะครับผมมีที่พักเท้างาน CNC แบบยางของเดิมมีอยู่ใต้เบาะนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเบาะหุ้มมาใหม่นะครับผมจับหลังสวยมากๆ สภาพใหม่นะฮะโช้คหลัง OKD นะครับผมมีโช้คเดิมให้ด้วยนะยางหลังเปลี่ยนใหม่เช่นเดียวกันแข้งเครื่องสวยเห็นไหมครับแห้งๆเลย โลหะใต้เครื่องใสๆเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูเลยนะนี่ เป็นไงเครื่องแห้งๆเลยนะครับ ถ่ายให้ดูแข้งเครื่องสวยใส นะครับผมไม่มีล้มชนหนักมาแต่อย่างใดมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับท่อพ่นกันสนิมทนความร้อนเกรดอุตสาหกรรมของ Wolfper Bike เองเลยนะครับผม มีริ้วรอยตรงนี้นิดหน่อยนะครับร้านเราจะรีวิวแบบตรงไปตรงมานะมีรอยบอกมีรอยเคยเก็บงานก็บอกเคยเก็บงานนะครับอันนี้มีริ้วรอยขีดข่วนตามการใช้งานไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรนะครับผมนะหลักๆโดยรวมประมาณนี้นะครับสภาพโดยรวมเนี่ยจัดให้ 85-90% ถือว่าดีมากๆนะครับผมนะกระจกเดิมมุมมองดีมาดูใต้เบาะกันนิดหนึ่งนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ ใต้เบาะนะครับเล่มพร้อมชุดโอนครบครับคันนี้เล่มรถมือเดียวนะฮะเล่มพร้อมชุดโอนครบนะโช้คเดิมมีให้ด้านหลังนะครับที่พักเท้ามีให้นะครับผมที่สำคัญเขาเคยโหลดโช้คหน้ามานะครับอันนี้โช้คหน้าเก่านะครับเขาเบิกโช้คใหม่ให้เรียบร้อยนะครับอันนี้คือเดิมโรงงานนะเดี๋ยวให้ดูเลขเครื่องเลขโครงตรงหัวน็อตสวยๆใสๆเห็นไหมครับ โอเคนะฮะก็มาดูตรงนี้กันนิดหนึ่งนะครับโช้คหน้านี่นะฮะเดิมโรงงานแล้วนะครับผม ตัวนั้นเป็นตัวแต่งใครอยากจะโหลดก็ใส่ตัวนั้นได้ใครไม่อยากโหลดก็ใช้ตัวนี้ไปนะครับผมหลักๆประมาณนี้สภาพโดยรวม 85-90% รถเครื่องดีไปดูเครื่องกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับจับถ้อยเสียให้ดู นี่ฮะเย็นๆนะ มาสตาร์ทกันดีกว่า ปึ๊บนี่ตัว Y Connect จะมี traction control มาด้วยนะครับผมใช้งานได้นะ นี่ครับทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยมาดูควันขาวมีไหม นี่traction control ทำงานเลยเห็นไหมครับ traction control ทำงานเลยนะฮะตัว traction control มีไว้ทำอะไรนะครับก็คือเนี่ยเราตั้งขาตั้งคู่อยู่ใช่ไหมครับล้อหลังมันจะลอยจากพื้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะตัดการทำงานความเร็วล้อหลังลงนะครับทำให้ความเร็วล้อหลังกับล้อหน้าเนี่ยมัน balance กันเกิดขึ้นนะฮะเวลาขึ้นเขาลงเขาหรือแม้กระทั่งแบบเวลาเราเลี้ยวอยู่นะครับแล้วมี ผิวน้ำสะเทินนะครับทำให้เราแบบล้อสไลด์ไปอะไรแบบนี้นะฮะมันจะปรับการทำงานความเร็วของล้อหลังนะครับให้มันเสถียรกับล้อหน้านะฮะไม่ทำให้เราปัดนั่นเองนะครับแถมมี ABS เนี่ยทั้งล้อหน้าและล้อหลังด้วยนะนี่นะฮะดิสเบรกหลังนะครับมี ABS ด้วยนะไม่ขี้เหนียวเลยแล้วได้โช้ค OKD ด้วยนะครับก็นุ่มหนึบกันไปนะมาดูระบบไฟส่วนอื่นกันบ้างไฟเลี้ยวซ้ายขวาบนหน้าจอติดครบไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับ ตัวจริงนี่ซ้ายขวาติดหมดนะครับไฟท้ายไฟเบรกมานะครับผมด้านหน้ากันบ้าง นี่ฮะเลี้ยวซ้ายไฟสูงไฟต่ำ เลี้ยวขวาติดครบหมดครับผมนะขออนุญาตดับเครื่องสักเล็กน้อยครับคุณผู้ชมมาคุยกันเรื่องราคากันเลยดีกว่านะครับตัวนี้นะเปิดราคาแบบเร้าใจแน่นอนนะครับปี 2021 นะเป็นสีเทาแลมโบแก้ปัญหาเฉพาะรุ่นมาแล้วอย่างที่ผมเคยพูดไปหลายๆคลิปใน Nmax นะปัญหาตัวนี้เลยตัว Y Connect เนี่ยมันดีนะมันมี traction control มาด้วยแต่ข้อเสียของมันหลักๆเลยคือกล่อง Y Connect มันค่อนข้างจะกินแบตเตอรี่แล้วทาง Yamaha เองมีการส่งเคลมนะครับผมก็หลายๆคนก็เคลมแล้วแล้วก็ยังเป็นอยู่นะครับทางแก้ปัญหาที่แบบถาวรที่สุดคือดึงกล่อง Y Connect ออกเลยให้มันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มันเป็นมอเตอร์ไซค์อยู่ปกติเหมือนเดิมนะครับก็คือY Connect เนี่ยมันจะมีหน้าที่ส่งว่าแบบว่ารถคันนี้อยู่ตำแหน่งรถคันนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไงถ้าเราไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นก็มองข้ามมันไปได้แถมราคาไม่แพงด้วยนะเบิกใหม่น่าจะประมาณ 1,000-2,000 เท่านั้นเองนะครับผมเท่าที่ผมเช็คราคามานะโอเคนะครับก็ผิดพลาดประการใดแย้งได้นะครับให้ข้อมูลกันในคอมเมนต์ได้ด้วยภาษาที่สุภาพนะฮะตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคา ABS หน้าหลังมี traction control ให้ในตัวธรรมดาจะไม่มีให้นะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็น LED นะได้โช้คแต่งได้ยางใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังเบาะหุ้มให้ใหม่ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยในราคาแค่เพียงเปิดราคาแค่เพียง 59,900 บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชมครับแล้วรถคันนี้เนี่ยรถบ้านมือเดียวด้วยนะกุญแจรีโมท keyless นะครับผมนี่วิ่งมาแค่ 15,000 โลวิ่งมาไม่เยอะเลยนะฮะ 59,900 บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครส่งฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมนี่เรื่องแรกเรื่องที่2ตรวจเช็ค20 จุดจากทาง Wolfper Bike นะครับหุ้มเบาะใหม่ถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คให้เรียบร้อยเปลี่ยนยางใหม่หน้าหลังนะครับผมเท่านั้นไม่พอบริการที่3รับประกันตัวเครื่องยนต์ให้อีกต่างหากจากทาง Wolfper Bike เองเลยอีก1เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว3บริการนี้ให้ไปในราคาแค่ 59,900 บาทเท่านั้นครับ จองก่อนได้ก่อนเลยนะฮะ ช้าอดแน่นอนนะคุณผู้ชมนะ Nmax เข้ามาคันเดียวเท่านั้นนะครับผม 59,900 รวมส่งนะครับ กรุงเทพปริมณฑลนะอ่ะจัดไปนะครับผมใครที่จะขายรถอยากจะ turn รถนะครับ สแกน QR Code บนหน้าจอนี้ได้เลยนะฮะ ทักไลน์มาได้เลยนะครับ @w635 @ 1ตัว W 1ตัว 635 นะครับ เราให้ราคาสูง รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ใครอยากขายรถนะครับ ทักไลน์มาเลยส่งรูปรอบคันผ่านไลน์มาเลย เดี๋ยวประเมินราคาให้นะฮะ และที่สำคัญ โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องรออนุมัติใดๆเลยนะครับ มีเล่มพร้อมรถสวยยิ่งดันราคาให้ชนเพดานเลยนะฮะ จัดไปครับผมเดี๋ยวไปดู PCX อีกคันดีกว่าว่าจะสวยจะงามกันขนาดไหนนะครับผมไป PCX 150 คันนี้นะ โอ้โหแทบไม่เชื่อสายตานะครับคุณผู้ชม คันนี้วิ่งมาแค่ 3,000 โลเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ ใหม่กริบรถนี่แบบน้องๆ ป้ายแดงเลยนะฮะ และที่สำคัญเลยนะครับ มี book service ด้วยเข้าศูนย์ตอน1,000โลมาแล้วด้วยนะครับผมนะ นี่ดิสเบรกเดิมโรงงานนะครับ ใสแจ๋วเลยนะครับ หนาเตอะเลยนะ อาจจะมีขี้เกลือบ้างนะครับจากการใช้งาน ยางเดิมโรงงานต้องเป็นมิชลินนะครับ ไม่ใช่แบรนด์อื่นนะฮะ อันนี้มิชลินยางเดิมโรงงานนะครับผมนุ่มหนึบล้อแม็กเดิมต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่ล้อแม็กลายเดียวกับคลิกนะครับผมนะอันนี้ไม่มีล้มชนหนักใดๆมาทั้งสิ้น มีสะกิดจากการใช้งานมานิดนึงเก็บงานให้แล้วนะครับ ร้านเราจะเป็นอย่างนี้นะ มีรอยบอกมีรอยสวยบอกสวยเก็บงานให้แล้วก็บอกด้วยนะครับผมตรงจุดนี้นะครับผมมันจะมีสะกิดนิดนึงนะครับ เราก็เลยปาดเรียบแล้วก็เก็บสีให้นิดนึงนะครับ อาจจะไม่ได้สวยงามแต่ดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีแบบ เป็นด่างๆบ้างเล็กน้อยนะครับ อันนี้ถือว่าเล็กน้อยมากๆนะแล้วก็จะมีจุดนี้นะครับผมจุดนี้ไม่ได้เก็บนะ เพราะผมเห็นว่ามันเป็นจุดที่นิดเดียวนะครับ มองแทบไม่เห็นแล้วก็มันเป็นจุดที่โดนฟุตบาทครับสัมภาษณ์มาเรียบร้อยโดนฟุตบาทเถื่อๆนิดเดียวเท่านั้นเองเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ไม่เป็นไรเลยเห็นไหมครับถ้าล้มมาตรงนี้ไม่รอดนะฮะตรงนี้ไม่รอดนะอ่ะฝั่งนี้กันบ้างคันนี้สวยสวยนะครับ มีตรงนี้เนี่ยมันเป็นถ้อยเสียมันโดนความร้อน มันก็เลยมีผุมีพองบ้างเล็กน้อย อันนี้ก็เก็บงานให้ดูสวยงามนะครับผมอาจจะไม่ได้แบบเนียบมากแต่ดูเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ดูแบบ เป็นรอยขีดข่วนแต่อย่างใด ตรงนี้มีขีดข่วนบ้างจากการแบบจับมีกางเกงไปโดนหรืออะไรอย่างนี้นะฮะแต่โดยรวมคุณดูดิฮะความเงางามยังสวยฉ่ำขนาดนี้เลยนะครับนี่สวยฉ่ำเลยนะครับ ล้างขัดเคลือบมาให้เรียบร้อยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูรูปกันอีกทีหนึ่งตอนลงราคานะครับผมโช้คหลังของ YS แท้ G Sport นะครับ ตัวนี้นุ่มหนึบมากๆ ปรับได้หลายอย่างนะครับ นี่นะฮะแข้งเครื่องสวยลูกยางใสแจ๋ว มาดูเหล็กใต้เครื่องครับ เป็นไงฮะ มาร์กเดิมสีเหลืองๆนะครับ ยังอยู่เลยคุณผู้ชม นี่นะ โอ้โห ใหม่มาก อันนี้ใหม่จริงนะครับ แล้วก็ดูด้านใต้เห็นไหมฮะ เครื่องแห้งๆนะครับผมไม่มีเยิ้มเลยนะอ่ะหลักๆประมาณนี้สภาพเนี่ยเกือบ 90 เซนนะครับผมแฮนด์ Jet to Wheel นะครับผมนี่สัญลักษณ์มงกุฎเขียนตรงนี้ว่า Jet to Wheel แฮนด์โคตรดีและหล่อมากนะครับใส่ตัวนี้มาด้วยที่แขวนแกงนะครับ ใส่ที่จับมือถือ Motowolf กระจกทรงเลซูมานะครับและตัดแสงด้วยเห็นไหมฮะย่อโลกเอาไว้อยู่ในกระจกใบเดียว อันนี้ดีมาก หลบพวกกระจกข้างรถยนต์ได้อย่างดีนะครับก้านเบรกซ้ายขวาปรับระดับได้ พับได้กันมาทิ่มปอดนะครับผมนะก้านพวกนี้นะครับ ปรับให้มันยาวได้แข็งขึ้นได้อะไรประมาณนี้นะ ชิวหน้าเงางาม สวยใส รถคันนี้คือใหม่มาก น้องเขาดูแลดีจริง ๆ นะครับผมเบาะนะฮะหุ้มมานะครับของพิเศษกม9เฮ้ยอันนี้เบาะตัวนี้หุ้มมาอย่างดีนะครับ ตะเข็บดีนะครับ แล้วแบรนด์เนมด้วยนะ มีพิเศษพี่หน่อยอะไรพวกนี้นะครับเขาจะทำเบาะได้ดีมากๆ ตรงนี้เป็น Kevlar ไม่ใช่สติกเกอร์แท้รู้สึกจะเป็นผ้าแท้เลยนะครับ ชิ้นนี้นะ หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะครับอ่ะหลักๆประมาณนี้ครับคุณผู้ชมสภาพสวยมากมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ ล้อหลังนะครับ เช่นเดียวกัน 3,000 โลนะครับ นี่ฮะมิชลินแท้นะครับผมไม่ใช่แบรนด์อื่นนะ จับให้ดูนะครับ เครื่องเย็นๆ มาสตาร์ทรถกันดีกว่า กดหนึ่งทีสัญลักษณ์กุญแจขึ้นปั๊บบิดปุ๊บนะฮะอ่ะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดูกำนี่ครับ ทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยนะครับ มาดูควันขาวกันดีกว่านะฮะโอ้โหบิดเป็นมาเลยคุณผู้ชม รถสดมากนะครับผมบิดเป็นมาบิดเป็นมาได้เลยนะฮะไฟหน้าเป็น LED 2 ชั้นนะครับ ไฟสูงไฟต่ำติดครบนะไฟเลี้ยวติดนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเห็นชัดเจนนะครับผมไปดูด้านหลังกันบ้าง นี่ไฟเลี้ยวติดนะครับผมไฟท้ายติด ไฟเลี้ยวขวาติด ไฟเบรกทำงาน กดให้ดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ครบถ้วนนะหมดหน้าปัดหน้าจอซ้ายขวาติดครบ อัตราบริโภคน้ำมันตัวนี้มี 40 กว่าโลลิตรให้เห็นได้แบบไม่ยากไม่เย็นไม่เคี่ยวไม่เข็นเลยนะครับ Idling Stop มีนี่ใช้งานได้หมดนะครับ อันนี้ไฟ hazard ไฟผ่าหมากใช้งานได้ ครบถ้วนนะครับผมประหยัดน้ำมันมาก ๆ รองรับ E20 91 95 และโซฮอนะครับผมมี Idling Stop มาให้ด้วยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นไปอีก ใครจะเอาไว้ขี่ออกทริป ใครจะเอาไว้แบบใช้จ่ายตลาดตัวนี้ภูมิฐานขี่ดีอะไหล่เยอะซ่อมง่ายไม่จุกจิกนะครับ PCX 150 นั่นเอง ตัวนี้ปี 2019 นะครับ รถบ้านมือเดียว book service มีครบเข้าศูนย์ตอน1,000โลเรียบร้อย รอบถัดไปประมาณ 6,000 โล แต่ตอนนี้ 3,000 กว่าโลหรือ 4,000 โล ทาง Wolfper Bike ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วด้วย เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับอ่ะมาเปิดราคากันดีกว่านะครับ ตัวนี้ขออนุญาตเปิดราคา 59,900 บาทเท่านั้นพอครับคุณผู้ชม ใครที่ชอบรถใหม่น้อยๆ สดๆ สภาพป้ายแดงน้องๆ ป้ายแดงแบบนี้นะครับผมต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะ นี่คุณได้กรองแต่งด้วยนะครับผมนี่มันจะใหญ่มากยิ่งขึ้น แล้วกรองอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้น วิ่งดีวิ่ง smooth และไม่ต้องกลัวแบบกรองเปลือยนะกรองเปลือยยังมีน้ำเข้าได้ อันนี้ไม่ได้นะ มีสีชาปิดแบบนี้เลยหล่อๆเลย โช้คหลังตัวนี้ก็หลายพันไปแล้วต้องมีครึ่งหมื่นนะครับ ซ้ายขวานะครับของ G Sport YS แท้นะประกับตรงนี้นะครับของโดมิโนนุ่มๆนะครับมีที่จับมือถืออีก คือของแต่งจัดเต็มเอาไว้ใช้งานได้เลยเบาะปาดมาดีทรงสวยนะครับนั่งสบายแล้วไม่บางจนเกินไปด้วย รถ 3,000 โล 59,900 โคตรถูก ผมบอกให้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหาสภาพสวยๆ แบบนี้ตัว PCX 150 เนี่ยยากแล้ว และเป็นไมล์เดิมไมล์แท้ด้วยนะครับถ้าหาสภาพเดิมๆ แบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้หมื่นกว่าโลเนี่ยก็ขายกัน 58 59 กันอยู่แล้วนะครับ คันนี้ 3,000 โล 599 ช้าอดแน่นอน ใครจองก่อนได้ก่อนเท่านั้นเลยนะครับจองก่อนได้ก่อนโทรมาได้ที่ 064 6363 635 นะครับสำหรับใครที่อยากจะขายรถได้ราคาสูง สแกน QR Code บนหน้าจอนี้มาได้เลยนะครับ หรือว่า add ไลน์ @W635 นะครับ @ 1ตัว W 1ตัว 635 นะครับผมเรารับซื้อให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้นนะครับผมรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นจริงๆนะคือเราไปหน้างานดูรถปุ๊บ รถสวยโอนเลยนะครับเล่มพร้อมชุดโอนครบยิ่งให้ราคาสูงนะครับอ่ะโอเคอยู่สุไหงโกรกเราก็ไปถึง เพราะฉะนั้นคันนี้ใครจะหาจับจองไวเลยช้าไม่ได้นะครับ บอกได้เลย PC กับ Nmax เป็นวัตถุไปไวบางที 5 นาที 10 นาที ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่เพิ่งมาใหม่อาจจะยังไม่ชิน ไม่ต้องตกใจนะครับผมคันหน้ายังมีนะฮะเรามีมาเรื่อยๆนะครับผมใครที่ดูมานานแล้วเล็งเอาไว้อยู่บอกได้เลยว่าทั้ง 2 คันนี้ไม่ควรพลาดครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อน สวัสดีครับผม